จริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเขายังอยากไปต่อกับคุณไหม คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ อาจจะตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเป็น guideline ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะสำหรับใครนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูกันก่อนความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ อือฮึขอดูใต้สำรับหน่อย โอ้ โอเค ถามถึงคุณเนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณเหนื่อยอะ คุณสู้มาเยอะจังเลย แล้วคุณก็ไม่ได้รับความชัดเจน คุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณต้องการให้มันชัดเจนไปเลย แต่ว่าตอนเนี้ยโอเคแหละ สถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ย เหมือนกับว่า มันอาจจะไม่ได้รับความชัดเจนเท่าที่คุณต้องการ คือคุณต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ ก็คือจะไปต่อก็คือชัดเจนมาเลย หรือว่าถ้าไม่เอาแล้วไม่ไปต่อก็คือชัดเจนมาเลย มันมีความคลุมเครืออยู่ มันมีความอะไรที่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ซึ่งบางคนบางคู่อ่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ได้เปิดเผย เป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันแค่สองคน หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าเป็นความรักที่มีความลับอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ขอดูต่อหน่อยนะคะว่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากไปต่อกับคุณไหมคะ จริงๆแล้วเขายังอยากไปต่อกับคุณอยู่ใช่ไหม อือฮึ โอ้ ขอดูใต้สำรับหน่อย โอเค ถามจากหน้าไพ่นะคะ เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณอยู่นะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าใน ในการที่เราทั้งคู่จะไปต่อกันน่ะ คือมันจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเหมือนกัน เออ มันเหมือนกับว่ามัน มันจะต้องมีการให้แล้วก็การรับในความสัมพันธ์ที่เท่ากัน คือเหมือนพยายามไปด้วยกันน่ะค่ะ สู้ไปด้วยกัน แล้วซึ่งเขามองว่า <clears throat> ตอนเนี้ยมัน มัน มันอยู่ในจุดที่เขาโอเคอะ แต่จริงๆจากไพ่อะเขาอยากไปต่อถึงขั้นแบบมีครอบครัวไปต่อถึงขั้นนั้นเลยนะ แต่เพียงแต่ตอนเนี้ยเหมือน เป็นช่วงพิสูจน์ตัวตน เป็นช่วงพิสูจน์ความรัก เป็นช่วงเวลาที่เหมือนเขาอยากพิสูจน์ตัวเองด้วย อยากพิสูจน์ตัวคุณด้วยว่าคุณจะจริงจังกับเขาไหม แล้วก็อยากพิสูจน์ตัวเขาเองว่า เขาต่อให้เจอเรื่องแค่ไหนอะที่มันยากอะ เรื่องยากแค่ไหนอะ เขาจะยังแบบ อยากไปต่อกับคุณจริงๆไหม แล้วก็ต่อให้มันมีเรื่องยากแค่ไหน เขาก็อยากรู้ว่าคุณเนี่ยอยากจะไปต่อกับเขาจริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนคนเนี้ยเขาวางอนาคตไปได้ไกลเหมือนกันนะ เออ เขาไม่ได้วางอนาคตแค่แบบ แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ วางอนาคตไปถึงขั้นเนี่ยครอบครัวอะไรอย่างนั้นเลยอะ ค่อนข้างที่จะวางแผนไปไกลเหมือนกัน